มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ากระโดดกระโดดกระโดดครับ
มีรถมาบอก
เอาลงเอาลงมาส่ง
เอารถมาให้บ่
รถไม่ไพ่เนี่ย
เอารถโอ้ย
<laughs> เสียงแต่แน่นอนค่ะ
ส่งสัญญาณ
ได้ยิน
มาให้มันเร็วมาก
ได้ยินเสียงแต่กับเสียงรถอยู่รถพลุงแข่
สวัสดีค่ะ
เจอเจอเจอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยโดโอ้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 เบิ่งเบิ่ง
วันนี้
โอ้ยโอ้ยมัง
อาการโด
บักโดบักโดมังย่องบักโดมังย่อง
ย่อง โอ้โดมังย่อง
ไปเลยคุณ
บักโดมังย่องเกินไป
โดมังย่อง
โดดิเอาแลนออกรถแล้วเอา
อื
อ่า
เออ
อ
ดีใจแห้งมา
เออ
เกินไป
อีหยังล่ะโด
โอ้คุณเมียคน
ฮะ ฮะอีหยังเอา
เหี้ยอะไรดิ
เอา
อันนี้ก็คือกัน
เจออย่างนี้
เอออันนี้ก็อยากโต
โดมังย่อง
เอารถมาแต่ใส่พอลุง
จะเอารถมาส่งบ่
โอ้ยมาเรียนซ้ำลงครับ
ทำลงครับ
เอารถมาส่งไหน
เอาส่งโลก โลกมีรถในเมือง
โดขับไปเลย
เอารถมาส่งบักโด
โลกบ่มีรถพายเมียไปเมือง
บ่มีรถพาเมียไปเที่ยว
เอ้ย
อ่าดุกดิก
เดี๋ยว
เงียบเลย
เอาของมา
เงียบ
เอาของมาให้
ของมาไหวบ่
งั้น
อะไรบ้าง
เมื่อไหร่กลับ
เงียบ
กลับวันนี้แหละ
อ่ะกลับเร็วจัง
มากินข้าวไหมบ่คันกินข้าวไหมหิวข้าว
แน่
โอ้ยเอาข้าวผัดให้เรากิน เบิร์ดเราบอกข้าวผัด
โอ้เขาพัดคือแห้ง
ข้าวผัดใส่
ข้าวปะนางผัดข้าว
ว้าย
บักหอบฟังขามากินข้าวตัว
มันกินบ่ได้
ฮะ
ปะนางว่าเขาพัดคือแห้งว่าสันบ่กล้าให้กินดอกว่าสัน
มันขี้ลายบ่แม่นของไปต้อนรับแขก
ไอเอาข้าวผัด
มีอะไรมั่ง
เอาข้าวผัดกับไอ้ผัดไก่ให้พ่อลุง
รูปภาพ
กระจก ระวังเสีย
อ๋อ
ผัดไก่
มาจากขอนแก่น
รูปภาพ รูปภาพอะไร
เอากระจกไม่ใช่กระจกเอ้ ที่แม่ไอ้ผู้เขียวบอก
เอาข้าวผัดกับผัดไก่ให้พ่อลุงกิน
ผัดไก่ล้านปี ไก่หยาบ
บอกเลยพ่อลุง พ่อลุงสลบ
ไก่หยาบ
พ่อลุงกินทีเดียว จำเลย โอ้โห
ปลาร้าสับ ปลาร้าสับจากเอฟซี
ปลาร้าสับ โอ้ย ดุกดิก
ปลาสาบ
ว่าสีลากินหน่อยอดใจมาเลย
นำของมาส่งครับจาก
ลูกก็กิน
ว้ยกินไปเดียกเนี่ยรวนวะ
เป็นของ เค เอฟ ซี นำมาฝาก
ว่าสิลักกิน
ซึ่งขับรถซึ่งน้ำลายไหลเปิดประตูนะ
<laughs> ว่าสิลักกิน
มูมีข้าวเหนียวเดี๋ยวจำ อันนี้ก็มาจากขอนแก่น
ต้มผักแล้ว
อ่ารถคันนี้ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ครับ
ต้มดอกกันนั่นกินกับปลาร้าสับดิ
อ้าว มือนี้เปิดประมูลขายเลย
รถคันนี้เท่าไหร่ครับคันนี้
สภาพนี้สี่หมื่นห้า
สี่ห้านะครับ
สี่หมื่นห้า
รถสภาพดี
เป็นฟอนเทียปีห้าหนึ่งครับ เครื่อง วาย ดี
นิสสันฟรอนเทียปีห้าหนึ่ง
สองห้า
ใช้ได้
ดูเขามันเร็ว
สี่หมื่นห้า
อ้า
พอลงวะ
ว
สีภาพ ล่างครับแต่งมาแล้วครับ
พร้อมขนครับพร้อมขน
ประมาณนี้ก็น่าจะขนได้อยู่ประมาณสามตัน
อ่ารถบรรทุกได้สามตันพี่น้องไปหาของใส่เอง
หาคอก
สี่หมื่นห้าค่ะ สี่หมื่นห้าค่ะ
ตามสภาพมีตำหนิบ้างมีผุ
เดี๋ยวหนึ่งดอกพักไป
อ่า
นิดๆหน่อยๆ
ล้อหลังนี่ก็ไปเก็บมาครับ
ครับรอล้างสีอยู่ข้างหลังครับรอนาสีอยู่ข้างหลัง
ล้อหน้านี่ไปเก็บมาครับ
<laughs>
นี่ครับ
สวนสัตว์ สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
เครื่องถึงเขามันเร็ว
โอ้ย
มีปัญหาครับต่ออยู่ครับจิตยังได้
อามังลูกไปแล้วอามัง สวนขายรถก็เพราะขายรถ อั่น สวนสัตว์ก็เพราะสวนสัตว์
ต้นขายขายไม่ต้องห้าง
จักแบ้
ตัวนี่
จักงัว
ผู้ใดเห็นกับโบกกับโบกโบกข้างห้างนะครับ
แต่ถ้าผมทำติดอะไรขี่ได้อะไรก็ห้าหมื่นอัพ
อ่า
ซื้อมา
เราบอกว่าล้อ
ข้างทาง แกมาผมก็
ล้อข้างหลัง ล้อหลังก็อยู่ข้างหลังล้อหน้าก็อยู่ข้างหน้าค่ะ
ถามว่าไม่ใช่ว่า
พ่อรุ่งนะครับเนมตาเดียวก็รู้แล้วว่า
คือรถกระบะตอนเดียว
เออขี่ได้ก็ได้
อะไรของคนคนคว้ามันไปตางกันกับรถแคป
แนมเห็นตาเดียวรู้เลยว่าต้องสีขาวแน่นอน
เนี่ย
อ่าสีล้อ
ตาบอดกับหู
สีขาวสีล้อแน่นอนนะครับ
เจ้าโกเต้อยู่ใกล้เบื่อ เห็นแต่นั่นนี่กูมีรถไหน
จากประสบการณ์
เอา
ซื้อขายรถมาเป็นยี่สิบปี
กระลวกพักเนี่ยเขามีเจ้าก็เดียวเลย
ว่าเดี๋ยวให้
สี่หมื่นห้าลดได้บ่
หนึ่งป้าไปหา
ว่าว่าว่าตายจะพอแล้วกินได้นะ
ได้การไปเสร็จ
สี่หมื่นห้าลดได้บ่
ก็ได้รถเนาะซื้อรถ
<laughs> ลดได้
ซื้อรถก็ได้รถแล้วเนาะ
ได้ลด
เอา
แล้วว่า
รถได้ว่าก็ได้รถ
เอาเอา
ลดได้บ่ ได้ได้
เอา เอาแล้ว
ซื้อรถก็ได้รถ
พอลุงขายให้สามหมื่น
ถ้า เอฟ ซี ป้านางกับ เอฟ ซี
ให้ป้านางสามหมื่นห้า
รถให้ห้าร้อย
อ่า
ลดให้ห้าบาท
แต่ เอฟ ซี รถให้หาร้อยนะ
ห้าร้อย โอ้ยก็โพดไปดอก
ห้าร้อยไปเติมน้ำมันไปดิไกลถึงเลย
เออ
เรื่องว่ามันหลายเขียวเลย
เอฟ ซี
ห้าร้อยซื้อบัตรเขาเบิ่งหมอลำได้สี่เทื่อเด้
ป้านางเอฟซี
เนี่ย
บ่าวต้น เอฟ ซีป้าหวันลดให้ห้าร้อย
หกแง่งรถ ว่าขั้นนี้ครับเดี๋ยวครับ
ยี่สิน้อยแท้ลดน้อยโพด
เอา
<laughs>
บานนึงเขาเอินว่ารถเด้อ
เออ
ก็ถ่ายขี่จี้ว่าต้องรถหน่อยๆ
นั่น
ขอค่ะกี่ทีแล้ววะ
กำไรบอลไลคือ ตาสภาพอยู่ตอนนี้
ครับตาม
ถ้าเอาก็เข็นไปส่งได้เลยไปเช็คไปใส่เบียร์เอา
เดี๋ยวจะนึ่งปลานิลให้กิน
ล้อหลังอยู่ไส
รอล้างก็พูดพูด
ล้อหลังก็อยู่ข้างหลัง
รอล้างกัน
รอนาอยู่นี่รอล้าง
นี่ล้อหลังอยู่นี่
<laughs> ล้อหน้าอยู่นี่
ล้อหน้าอยู่นี่ครับ
บวกกันตรงๆบริตัว
ล้อหลังอยู่พู้น ตามสภาพนะคะ
กระจก กระจกมองข้างยังสามารถใส่ได้นะครับ
ครับอันนี้ ปลาห่มนวลเต็มขึ้นว่าขั้นเดียภาพอยู่
เออบ่แตกครับ ประตูอ่าประตูยังสามารถเปิดได้ปกตินะครับแต่ว่าเสียง
บ่
อ่าเสียงกันขโมยก็มีครับ
นี่ธรรมดา
นี่สิมีเสียงกันขโมยครับ
เปิด
ใครว่ารถเก๋งอยู่
อืม
นี่ครับ นี่เป็นเสียงกันขโมย
โอ้ เดี๋ยว ได้อยู่เดะล่ะ
สิเป็นเซ็นเซอร์เปิดสิมีเสียง
แมนโจรบ่สามารถที่จะขโมยไปได้นะครับหลังจากที่เปิดประตูแล้วมันจะมีเสียงกันขโมยดัง
แล้วเสียหัวว่ามีคนเปิด
เบาะล่ะเบาะล่ะ
ขึ้นนะครับ
เบาะต้องเปลี่ยนบ่
บอกะ ใส่พลาสติกหุ้มเพิ่มเสริมเข้าไปครับกันน้ำ
เอาหมอน เอาหมอน ซื้อ ซื้อหมอน อั่น วางหมอน วางแทน
เนี่ย
บ่ต้องไปซีเรียสกับเบาะ
ติด ติดสัญญาณกันขโมยเรียบร้อยครับ
มันนอกใส่นี่ครับใส่ขอกขนงัวขนคุ้ย
อืม
อ่า
ขน
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ผักกุนหญ้าขนของกระเทียม
ขนหอม
สมัยแต่กี้โอ้ยเฮ็ดเนาะมีฟันเทีย
Nissan Frontier นะคะ
เรียนหล่องกรุงเทพ
ขนหอมได้สบายครับ เนื่องจากว่า
แถวศรีสะเกษเลยคนคนพักเนาะเรียนไป
เสริมแหนบเรียบร้อย
ตลาดซีมุมเมืองตลาดไทยเลย
เติมแหนบ
สามารถบรรทุกได้ประมาณสามตันครับ
เป็นแหนบเสริม
ราคามิตรภาพครับติดต่อ
มาโทน
ทางพ่อลุงเลยครับ ลุงลิงสไลซิ่งนะครับ หรือว่าลุงสวัสดนะครับ ทางเฟซบุ๊กลุงสวัสดครับ
ยังยังเป็นชื่อจริงอยู่ยังไม่ได้ เปลี่ยนชื่อ
ลุงสวัสด
ซื้อลูกสวายอีหลีบ่
รุ่งสวัสดจริยมาครับ
เนี่ย
ชื่อ เฟซบุ๊กพ่อลุงนะครับ
เออ
ติดต่อไปได้เลยครับพี่น้อง
มาโทษว่าเราแล้วเขาไปเรียนคอม
บ่
หรือว่าผู้ใดสนใจติดต่อหาเฟซพ่อลุงบ่พอทักมาสอบถามมาโทษกันได้ครับเดี๋ยวสิ
เมนต์เลย
อืม
ให้เฟซพ่อลุงไปนะครับ
เป็น power นะครับคันนี้
อั่นฟังเสียงเครื่องเบิ่งล่ะ
เสียงเคยจะได้ก็ยังสตาร์ทบ่ติด
<laughs>
มันบ่มีแบต
ยังไม่มีแบตยังไม่ได้สตาร์ท
เออ
ก็ซื้อมาตามสภาพเหมือนกัน
รถขนมาบ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ซ่อม้
โอ้ บ่ทันได้เฮ็ดบ่ โอ
เก้นี่สามารถถอดออกมาถือได้ครับ
อ่าเกสามารถเปิดออกมาถือมาถือกันจะมาเบิ่งได้
นี่คือเอกสารชุดทะเบียนนะครับเล่มชุดโอนครบ
มีเอกสารครบครับ อ่ามีเหล่มครับ
ใช่รถขโมยมานะครับรถซื้อมา
อ่า
เก๊ะเก๊ะสามารถยกออกมาถือจั่งซี้ได้ค่ะ
รถซื้อมานะครับ
นะครับ
เก๊ะหน้ารถ
มันหลุดมันหลุด
<laughs>
กระจกนี่หมุนขึ้นในบุ้งบุ้งก่อนโอ้ยหมุนได้อยู่
โอ้กระจกก็สามารถหมุนปิดได้นะกันฝน
หมุนได้อยู่ หมุนได้อยู่
อ่า
กันหยังก็ได้
โอเค
ซื้อมายังบ่ฮู้ว่าตกหมุนได้
<laughs>
ว่ามัน ติดครับ
เนื่องจากว่าเป็นการสื่อกลางทางครับก็เลยตรวจสอบว่าท่านเรียบร้อยนะ
คือ คือซื้อแบบวัดใจกัน
อ่าวัดใจกันไปเลย
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้าเรามาทำเครื่องติดอะไรล้างนะ
อ่า
ราคาก็จะอัพขึ้น
ค่ะ
นี่แหละคือการประเมินโดยสายตาครับจากประสบการณ์ซื้อขายรถมากว่า ยี่สิบแปดปีนะครับ
ก็ ไม่แพงมาก
สตาร์ตบ่ทันติดค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ด
พอได้ มันก็บ่ต่างกันเด้อกับสีขาวคือกันเด้อกับคันนี้
แม่นคือกันนี่ละคล้ายๆกันนี่ละกับคันนี้
<chuckles>
มีสีล้อคือกันกับบ่ต่างกันเด้
เออ
เงี้ย
คันนี้ก็คือกันสตาร์ทบ่ติดคือกัน
แม่น ๆๆ
เออน่ะบ่ต่างกันเลยสีกับสีคือกัน
<chuckles>
นี่นั่นก็ล้อแม็กนี่ล้างก็ล้อแม็ก
ตอนนี้ตอนนี้คือสตาร์ทบ่ติดคือกันนะครับรถสองคันจอดเรียงกันนี่
ล้อแม็กอยู่บ่
ไงเอาเขาก็เอิ้นแม็กตัวนี้
อื ม ล้อแม็ก
ล้อเล็กกับพูน ล้อนาง
อืม
เอาตัวนี้ไปใส่นี่ก็ได้คือกัน
อืม แม่นอยู่
มาซื้อซ้ำนี่ลาบ้านเฮา
อ่ะติดต่อไปได้
ขนงัว
ค่ะ
ครับพี่น้อง
ไปซื้อ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
มาเรียนมาของมาส่งน้อง
สวัสดีครับ
ยีหลา
เอาของอิหล่ามา มาเก็บนะคะ เอาของ
กับของมาลายดอกเพิ่นฝากมา
ค่ะ
อยากไปแดกมันเน่าเลยฝากมา
จ้า
เดี๋ยวดิ
เอาไว้ก็สองมือล่ะตั้งแต่อยู่มือขอนแก่นพุ่น
จ้า
พอลงในในรถมีเครื่องมืออย่างบ่
อีหลาอีเลียมาแต่อั่นเชียงใหม่มาขอนแก่นเนาะ
ลีลาลีเรือมากค่ะ
ในรถในรถมีเครื่องมือบ่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอฟ ซี นะคะ
จอดรถได้เลย
พอลง
ผมสิมาติดตั้งโซลาร์เซลล์
เอาของฝากมา
นี่ล่ะ
ไว้ให้ลูกสาวนะคะ แวะมาพอดีมา
ที่ไหน
ติดหน้าห้องน้ำไว้
ซื้อรถอยู่แถว
เครื่องมือเบอร์ไหน
สุรินทร์นะคะ
กุญแจบ่
เลยเลยมาศรีสะเกษค่ะ
กับแย่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
มันหลอก
เออปิดท้ายพูด
เบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ
หาเอา
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เบอร์สิบเบอร์สิบสอง
เนาะ
มาโมนี่
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ
แรงแล้วจังเนี้ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนึ่งป้า